เสื้อชีฟองแขนยาวสีพื้น ALacarte รุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้เป็นผ้าชีฟองแต่งด้วยผ้าลูกไม้ไนล่อนนะคะ นี่เนื้อลูกไม้เขาจะออกเป็นเนื้อชีฟอง เนื้อทรายเบาๆ แล้วตัดต่อแต่งด้วยผ้าลูกไม้ เนื้อบางนุ่มนะคะ นี่เขาจะมีเส้นขอดอ่อนๆ ตัดต่อช่วงอกนะคะ แล้วก็กระดุมผ่าปลดจริงได้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ด้านในเขาจะมีสาบลูกค้าไม่ต้องกลัวโป๊ ทรงแขนสวยมาก ทรงแขนจะเป็นทรงแขนยาวนะคะ มีรูดพองแล้วก็หลังถ่วงด้านใน เขาจะตัดต่อเป็นแบบสามชั้นนะคะ ตัวนี้เวลาใส่ออกมา ขอบแขนก็จะเป็นสม็อกอย่างยืด แล้วเวลาด้านในเขาถ่วง มันก็จะเป็นทรงสวยอยู่แล้ว ไม่รัดแขนนะคะ สวยมากตัวนี้ คือแมทกับซิ่น แมทกับกางเกงผ้าออกงานสวยมากนะคะ คือเด่นแขนเด่นแล้วก็ไม่ได้แย่งดีเทลท่อนล่างจนเกินไป มาทั้งหมดสี่สีนะคะ มีสีขาว สีส้ม สีฟ้าออกฟ้าคำครามติดเทานิดนึงนะคะ แล้วก็สีดำ จริงๆสีตรงนี้เป็นสีตรงทั้งหมดเลยนะคะ มีไซส์ S ถึง สอง เอ็กซ์ แอล นะคะ รุ่นนี้สีสีค่ะ ขาวส้มฟ้าดำค่ะ